สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสินค้าอัปเดตรีวิวหน้าร้านด้วยนะคะ เป็นภาพประกอบการตัดสินใจให้พี่ๆเนาะนะคะ ใช้รถรุ่นไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าสินค้ามีน้องยินดีแจ้งราคาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านหน้าของล้อลีดเดอร์ค่ะสำหรับพี่ๆที่ใช้ Fortuner นะคะหรือจะเป็นกระบะ Prerunner เรามีทั้งของตัวเตี้ยเราก็มีนะคะ อย่าง Fortune เราก็มีนี่จะเป็นขอบ 18 ลูกค้าค่ะขอบ 18 จะเป็นลีดเดอร์ขอบ 18 ตอนนี้มียางคู่ตัว Bridgestone และมิชลินพี่ๆเลือกได้เลยนะคะ ราคาเท่ากันสามารถใส่กับ Fortune รุ่นเก่าได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าเลือกเป็นล้อและยางป้ายแดงแบบนี้ พี่จะได้เป็นแม็กใหม่เลยนะคะ อัปเกรดเป็นล้อรุ่นใหม่ลูกค้านะคะ รุ่นปีปัจจุบัน ก็จะได้ยางคู่ตัวจากศูนย์ไปด้วยเลยนะยางเป็นปี 2024 ค่ะ และด้านหลังอยู่ด้านหลังเรานี้นะคะ ก็กำลังเปลี่ยนค่ะพี่ๆค่ะนะคะ เป็นล้อ ลีดเดอร์ขอบ 18 ลูกค้าก่อนหน้าก็คือลองใส่ขอบ 20 มาแล้วนะคะ ลองใส่ขอบ 20 เป็นล้อ TRD เนาะนะคะอาจจะด้วยไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่พอลอง 20 แล้วเนี่ยก็คือว่าความนุ่มนวลอาจจะสู้ 18 ไม่ได้นะคะกลับมาใส่ขอบ 18 ได้ลูกค้าค่ะที่ร้านก็จะมีสินค้าพร้อมให้บริการเนาะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกใส่เป็นยางคู่ตัว Bridgestone พี่ๆค่ะ นะคะ เลือกใส่เป็นยางคู่ตัว Bridgestone ระหว่างรอช่างนะคะ ที่เขาติดตั้งเดี๋ยวพาไปชมสินค้าต่อ ตัวนี้นะคะ ราคาถ้าเกิดว่าเป็นรวมเทิร์นแม็กเดิมเนาะพี่ๆจะใช้เงิน 29,000 บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กและยางเลย มีน็อตแท้ศูนย์นะคะ ชุดนี้เป็นยางมิชลิน ลูกค้าเลือกได้เลยนะ พี่ชอบยางมิชลินไหม หรือจะเอาเป็นยางคู่ตัว Bridgestone น้องก็มีพร้อมให้บริการทั้งสองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นล้อกระบะ Prerunner นะคะ ตัวขอบ 17 มีทั้งขอบ 17 และขอบ 18 ตรงนี้จะเป็นขอบ 17 นะ มีอยู่ 3 ชุดให้เลือกเลยตอนนี้ค่ะ เป็นยางคู่ตัว Dunlop แล้วก็โยโกฮาม่านะคะ ลูกค้าจะใช้เงิน 24,000 นะคะ รวมเทิร์นแม็กเดิม สามารถใส่กับ Fortune รุ่นเก่าก็ได้ลูกค้าขาเนาะ เปลี่ยนใส่ขอบ 17 กำลังดี ถ้าเกิดว่าของพี่เป็นรุ่นประมาณ7 ปี 8 ปีหรือ 10 ปีที่แล้ว อันนี้แนะนำในกรณีที่ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางเนาะพี่เนาะนะคะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวลูกค้าดูสินค้าทางนี้ เดี๋ยวเราหันมาฝั่งนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่เขาอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางในกรณีที่ใช้ล้อ TRD นะคะ ล้อ TRD ขอบ 20 ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนยางตรงรุ่นเบอร์เดิมเลยเนี่ยมีไหมมีพี่ๆขานะคะก็จะมีนี่เลยก็จะเป็น Dunlop Grantek PT 3A นะนี่คือลูกค้าจองพี่ๆค่ะก็ยังมีสินค้าอยู่จ้ะนะ4เส้นอยู่ที่ 19,000 บาท สมมติใส่ขอบ 20 เนาะมาเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะเป็นยางใหม่เลยปี 2024 สัปดาห์ก็ดีสัปดาห์ก็สวยลูกค้า 2824 นะคะสัปดาห์อันนี้เป็นยางใหม่ของ Dunlop ค่ะตัวนี้นะคะมีเหมือนกันหรือถ้าเป็นยางป้ายแดงก็จะมี Goodyear ที่แกะจากฟอร์ดราคาก็จะ soft ราคาเบาย่อมเยาวกว่าจะอยู่ที่ 14,500 บาทซึ่งมันเป็นยางในราคาโปรค่ะไม่ใช่ว่าจะมีแต่แม็กพร้อมยางที่จัดโปรนะสำหรับล้อฟอร์ดเฉพาะยางเราก็จัดโปรพี่ๆค่ะนะคะแกะจากตัวไหนที่น้องบอกยางขอบ 20 แกะจากตัวนี้ค่ะตัวสปอร์ตก็แกะนะคะจาก 20 ทุกรุ่นเลยพี่ๆมาเลือกได้เลยเนาะนะคะเป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นี่แหละลูกค้าขามีเส้นสี ให้พี่ๆได้เห็นครบทั้ง4เส้นเลยนะเป็นล้อถอดก่อนใช้งานจริง รวมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะลูกค้ารวมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มราคาเท่าที่น้องแจ้งเลยนะพี่ๆ หันมาอีกทีจะเสร็จแล้วนะลูกค้าเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นขอบ 18 เฉพาะยางมีไหมมีค่ะมีทั้งยางป้ายแดงนะคะมียางป้ายแดงมียางใหม่แล้วก็มีถ้าเป็นยางใหม่ Bridgestone นะพี่เนาะจะมีตัวนี้นะคะลูกค้าอยากจะได้ยาง Bridgestone สมมุติ265 60 18เป็นยางใหม่4เส้นอยู่ที่ 22,000 ค่ะลูกค้าสัปดาห์ก็ใหม่มากๆ2624นี่มีสินค้าพร้อมให้บริการลูกค้าไม่ต้องจองนะคะ walk in มาได้เลยถ้าเป็นยางใหม่เนาะยกเว้นถ้าเกิดว่าเป็นล้อแม็กพร้อมยางนะคะล้อแม็กพร้อมยาง ตัวไหนสินค้ารุ่นไหนตัวใดที่มันมีของน้อยชุดอันนั้นคือจองนะคะจะได้มาไม่เสียเที่ยว265พี่สายชน พี่สายชน265 70 18 265 60 18หรือเปล่าพี่สายชนมาเปลี่ยนแล้วนะคะเรียบร้อยเนาะขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะคะวันนั้นเรามาเจอกันในไลฟ์แบบนี้แล้วเนาะพี่เนาะแล้วพี่บอกว่ามาตอนบ่ายนะคะโอ้หนูถามลูกค้าทุกคนเลยว่าพี่คะพี่ใช่พี่สายชนหรือเปล่า <laughs> ลูกค้าบอกไม่ใช่ครับ พี่นัดใจคอไม่ดีนะคะพี่บอกพี่สายชนบอกว่าจะมาตอนบ่าย ตอนนะเวลานั้นจะ 4 โมงเย็นแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะพี่เขามาบ่ายไหนฮึนะคะกลัวแบบว่ามาแล้วแบบเราไม่เจอกันนะพี่สายชนเนาะถามลูกค้าทุกคนพี่ใช่พี่สายชนไหมคะกลัวพี่ไม่มา <laughs> พี่มานะคะพี่สายชนมาเรียบร้อย ขอบ18แล้วลูกค้าพี่สายชนในนี้หรือเปล่า18 265 70 18มันมีแต่ซีรีส์60สิลูกค้าพี่สายชนขอบ18เนี่ย อ่ะวิ แป๊บหนึ่งลูกค้าเดี๋ยวหนูลบพี่ก่อน พรุ่งนี้ร้านหยุดอีกแล้วอ่ะพี่ๆเนาะ วันพรุ่งนี้ร้านหยุดพรุ่งนี้ร้านหยุดสัปดาห์ละ1วันก็คือวันพุธลูกค้าพรุ่งนี้ไม่ได้วันเมื่อวานนะคะโอ้โหหนูไม่สบายพี่ๆเลยไม่ได้มาเจอกันเลยเนาะหน้าเพจเงียบเหงาใช่ไหม ไม่สบายพี่ๆก็เลยแบบว่าหยุดงานไป1วันแต่ว่าร้านก็เปิดปกตินะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะเคยใส่ขอบ20อ่ะลูกค้าจองแล้วนะคะลูกค้าจอง อันนี้พี่เขาจองเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะจองเดี๋ยวน้องเขาจะไปแปะป้ายไว้ให้นะคะ แปะป้ายเนี่ยสะดวกมาวันไหนก็พี่มา ใส่นัดวันได้เลย ลูกค้า หนูไปรับลูกค้าก่อน ลาล่ามูฟเขามาส่งของหรือเปล่า พี่ อีสูอะไรอีสูทีบาเหรอลูกค้า รุ่นนี้ที่อีสูอะไรอีสูอะไรมังกรทองดากอนไอ TFR มิซูเนี่ยลูกค้ามันไม่มีนะนี่ล้อรุ่นนี้มิซูตัวเตี้ยหนูกระซิบบอกก่อนเพราะว่ารุ่นใหม่เขาทำล้อกระทะเนาะลูกค้ามาหาล้อแม็กใส่นี้ไม่มีแล้วตอนนี้นะคะพี่ๆเพราะว่ารุ่นใหม่ทำล้อกระทะขอบ15มานะลูกค้าก็มันไม่มีของทำไงดีไอมันจะมีแม็กไออะไรหน้าที่มันใส่ได้ Xpander ค่ะ Xpander ทีนี้สินค้าก็มันมีน้อยชุดแต่ตอนนี้หนูมีสินค้า1ชุดนะสำหรับล้อ Xpander มันไม่เพียงพอที่จะแบบว่าแยกยางแยกแม็กขายได้ลูกค้าถ้า Xpander ใส่ก็คือใส่ได้เลยเผื่อลูกค้าจะไปหาล้อแม็กเปล่าเนาะเผื่อจะไปหาที่อื่นหรืออะไรแบบนี้พี่ Xpander ใส่ได้เลยแล้วก็ไปหาเอาบวกกับยางที่เป็นสเปคของกระบะใส่นะคะคือใส่ได้เลยเนาะอันนี้เป็นแนวทางแต่ที่หนูนะไม่มีลูกค้าพี่ๆค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าขาเนาะจาก ติดรถน่ะของพี่เขาขอบ18แล้วพี่เขาใส่ TRD นะคะ ก็อย่างที่แจ้งก็คือว่าอาจจะแบบว่าด้วยไลฟ์สไตล์นะคะไม่ตรงกับที่การใช้งานเนาะความกระด้างความนุ่มนวลอาจจะ สู้18ไม่ได้กลับมาใส่18ได้เลยนะ ไปเลยจ้ะถอยเลยถอยเลยจ้ะ ยาวเลยยาวเลย เรียบร้อยไป1คันค่ะยังมีสินค้านะพี่ๆ โอเค อันไหนอีก ไปดูตัวไหนอีกพี่ๆไป อีสูไหมลูกค้าอีสูเดี๋ยววันนี้น่าจะมีRS ยังอยู่ป่ะ RS เราจะเข้ามาอีกลูกค้า RS จะเข้ามาอีก1ชุดนี่แหละ อุ้ยแต่ขอให้ของมันถึงร้านก่อนเนาะน้องค่อยแจ้งพี่ดีกว่านะคะแต่ก็คือมีนอนอยู่ที่ร้านก็คือ1ชุดนะคะ Isuzu Highlander ขอบ17อ่ะยังมีลูกค้าขาชุดนี้นะเป็นยางคู่ตัว Dunlop พี่ๆใส่ Mu 7 MU-X ได้เลยนะลูกค้าขาตัวนี้จะอยู่ที่ 14,500 บาทอุปกรณ์ครบเลยมีน็อตแท้ศูนย์ฝาครอบดุม milling อะไรให้เสร็จสรรพแล้วรอแต่ลูกค้าอย่างเดียวตอนนี้รอแต่พี่ๆมาหน้าร้านมาเลือกได้เลยนะคะว่าเอาชุดไหนพี่เอาชุดนี้นะคะน้องเขาก็พร้อมใส่ให้เลยลูกค้านะคะสะดวกมากๆเลยลูกค้ามาจากต่างจังหวัดไกลๆนะคะสามารถแต่ว่าไปทำธุระต่อได้เลยลูกค้าขาใช้เวลาติดตั้งไม่นานเนาะพี่ๆเนาะนะคะบางคนนี่แบบว่าเอ๊ะไปเปลี่ยนยางเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่บางคนแบบชั่วโมงนึงได้ไหมส่วนใหญ่หนูจะได้เจอคำถามแบบนี้เนาะพี่เนาะเขาคิดว่าที่ร้านงานเยอะมากลูกค้าขาแต่ว่าไม่ใช่พี่ไม่ค่อยมีงานนะคะ ใช้เวลานิดเดียวพี่ๆเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าน้องเขาทีมงานนะพี่ๆ standby รอคือพร้อมมากๆเลยนะคะตัวนี้ อันนี้จะเป็น Elegant ลูกค้า Elegant สวยมากนะ ใส่กับ Highlander สวยค่ะ Mu 7 MU-X ได้เลยถ้าเกิดว่าพี่ๆมี plan อยากจะเปลี่ยนยางหรือจะเป็นเลือกแม็กพร้อมยางเนาะฝากตัวนี้ลูกค้าฝากตัวนี้ไว้เป็นทางเลือกใส่กับรถสีไหนก็สวยนะพี่ๆมันดูเรียบร้อยมันดูแบบดีอะลูกค้าเนาะมันไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดเกินไปนะคะ265 60 R18 ยาง 2024 ปี 2024 ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทรวม turn นะคะก็คือมีน็อตแท้ศูนย์ด้วยลูกค้าขาแถมให้ฟรีนะคะลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเนาะลูกค้ามี2ชุดตอนนี้ต่างจังหวัดจะส่งได้นะลูกค้าแต่ราคาที่น้องแจ้งนะเป็นราคารวม turn เก่าค่ะพี่ๆ ตัวไหนอีกจ๊ะ อุ้ยหรือว่า เดี๋ยวน้องไปช่วยเขาขายของดีกว่าเนาะพี่ๆเนาะนะคะเพราะว่าแอดมินอีกคนนึงเขาก็เดี๋ยว ลืมเก็บตังค์ลูกค้า <laughs> เนาะพี่เนาะนะคะแป๊บหนึ่งนะพี่ๆเดี๋ยว <laughs> หนูต้องไปแบบเนาะลูกค้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะพี่ๆนะ